คมบังว่า <laughs> โตเกียวโอลิมปิก 2020 จะได้จัดจริงๆแล้วจ้า ถึงจะเลื่อนมาเป็น 2021 แต่ก็จัดจริงๆละ ตั้งตาเปิดทีวี รอลุ้นรอเชียร์ทีมนักกีฬาจากสารพัดชาติได้แน่ๆ 23 ตุลาถึง 8 August ที่จะถึงนี้นะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมของญี่ปุ่น <laughs> ที่มาได้คิวจัด โอลิมปิกเมื่อปีที่แล้ว แม้โควิดมา พังพินาศก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกมาจนกระทั่งจะได้จัดจริงๆสักที คือมันเลื่อนไม่ได้แล้วว่าเรื่องของเรื่องจริงๆมันก็ยังไม่ได้มีความพร้อมหรอก <laughs> แต่ก็ต้องจัดแต่ด้วย สถานการณ์ที่ยังไม่ดีบวกกับ ข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างจนป่านนี้เราก็ยังลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยญี่ปุ่นน่ะจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์มาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเราได้บ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆไนกี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนจ้ะสำหรับโอลิมปิกที่โตเกียวครั้งนี้นะคะเดี๋ยวมาฟังกันมาติดตามแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่า ไนกี้เขาทำอะไรหรอ การจัดโอลิมปิกครั้งนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่าจริงๆต้องจัดปีที่แล้วละแต่พอ โควิดมาเขาก็เฮ้ยเดี๋ยวเลื่อนไปตรงตอนท้ายๆปี quarter 3 quarter 4ก็ได้โควิดมาไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้วแหละ ปรากฏว่า โควิดมันร้ายกว่าที่คิดค่ะ <laughs> โอ้โห ยาวนานไอ้ที่คิดไว้ก็เลื่อนไป เลื่อนไป เดี๋ยวมาจัดปี 2021 จนต้นปีสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นเลย สื่อทางตะวันตกก็มาจ่อไมค์ถาม แจ๊บ สงสัยมันจะจัดไม่ได้แล้วมั้งต้องยกเลิกหรือเปล่า แจ๊บบอกไม่ได้ไม่ได้ มันต้องจัดสิจ๊ะ โอลิมปิกเนี่ย ทุกคนบนโลกนี้ตั้งตารอมันจะเลื่อนได้ยังไงมันจะไม่จัดได้ยังไงมันต้องจัด มันเป็น ประสบการณ์ร่วมกันของมวลมนุษยชาติ ก็มีการแซะเหมือนกันว่าเฮ้ยความปลอดภัยของมวลมนุษยชาติที่มาร่วมแข่งขันนี่ก็สำคัญนะเฟ้ย แต่ญี่ปุ่นบอกว่าเฮ้ยฉันก็จะแบบทำมาตรการให้มันดีอ่ะฉันจะพยายามจัดให้ได้ เว้นแต่ว่าถ้าจะจัดไม่ได้นะ ก็คงจะเป็นเพราะคนบางคนซึ่งต้องสำคัญเลยค่ะ อย่างเช่น President Biden นะคะ ถ้า President Biden ออกมาบอกว่า นักกีฬาฉันไปไม่ได้หรอก โอเค อันนี้ก็ คงจะ impossible ที่จะจัด เมื่อได้ฟังดังนี้ ลุงโจก็เลยออกมาขานรับเลยว่า impossible นี่มันไม่ใช่วิถีชาวอเมริกันนะคะ แล้วมันก็ดูจะไม่มีสปิริตนักกีฬาด้วยที่จะไม่ส่งนักกีฬาไป ร่วมแข่งขันในมหกรรมของมวลมนุษยชาติขนาดนี้ ดังนั้น จะทำทุกวิถีทางจ้ะที่จะส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขัน แล้วมีอะไรก็บอกมาช่วยเต็มที่ support เต็มที่เพื่อให้ มหกรรมโอลิมปิกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โอ้โห นะ จูบปากกันเลยจ้ะงานนี้เห็นกันชัดๆ ก็อย่างที่ว่านะคะด้วยอุปสรรคแบบนานาประการในครั้งเนี้ยก็เลยยังไม่รู้เลยว่าญี่ปุ่นจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง ซึ่งปกตินี่ญี่ปุ่นเขาก็เป็นเจ้าหนึ่งที่เฮ้ยเราต้องติดตามดูอะว่ามันต้องมีอะไรแบบเจ๋งๆแน่ๆแต่ครั้งนี้ก็ ที่แน่ๆก็คือ คอนเซปต์เขาในปีนี้ก็คือการ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้เขาก็เลยมีโอลิมปิกพลาซ่าซึ่ง สร้างมาจากท่อนไม้เก่าที่ได้รับบริจาคมาจากหน่วยงานต่างๆแบบสร้างแบบมินิมอลเลยโอ้แล้วถ้าพอเสร็จงานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถอดท่อนไม้เหล่านี้ ส่งคืนกลับไปหน่วยงานที่เอามาให้ด้วยนะคะก็จะได้เอาไปใช้แบบรีไซเคิลต่อไปต่อไปอีกอะไรเงี้ยก็เป็นธีมที่ดีต่อใจมากๆเตียงในบ้านพักนักกีฬาครั้งเนี้ยก็เป็นเตียงกระดาษคล้ายกับที่เราใช้ในศูนย์ รักษาผู้ป่วยโควิดตอนนี้นี่แหละที่แน่ๆที่จะมีก็คือเซอร์ไพรส์จากไนกี้นะคะอ้าวไนกี้เนี่ยจริงๆเขาก็มีแบบ มีอะไรมาให้ว้าวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ สำหรับ โตเกียวโอลิมปิก 2020 ครั้งเนี้ย เขาก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือ คอลเลกชันรองเท้าของเขา จับตาเป็นพิเศษก็คือรุ่น alphafly Next นะคะซึ่งดัดแปลงมาจากรุ่น vaporfly ที่เอลิอุด คิปโชเก้ใช้วิ่งใน การแข่งขันมาราธอน 42 กิโลใช้เวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงดีอ่ะ แล้วหลังจากนั้นแค่ 2 สัปดาห์เอง ก็มีนักวิ่งหญิงอีกคนหนึ่ง ชื่อบริเจตคอสเก้ ก็ใช้รองเท้ารุ่นนี้เหมือนกัน หมายถึงรุ่น Vaporfly Next นะคะ วิ่งในการแข่งขันมาราธอนที่ชิคาโก ก็ทำลายสถิติอีกเหมือนกัน คือทำลายไปแบบหลายวิมากด้วยจน มีการร้องเรียนกันไปว่ามันไม่แฟร์ไอ้รองเท้ารุ่นเนี้ย มัน support performance ของ นักกีฬาเยอะอะคือแรงส่งดีแบบใส่แล้วเด้งดึงเด้งดึงอะนะ <laughs> อะไรอย่างนั้นอะ ก็ สุดท้าย สมาคมกรีฑานานาชาติออกมาตรการออกมาว่ามาตรฐานของรองเท้าที่จะใช้ในการแบบแข่งขันระดับโลกพวกเนี้ยอาจจะต้องมีความสูงไม่เกิน4 เซนนะ แล้วก็จะมี layer ได้ชั้นเดียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ทำให้รุ่น Vaporfly เนี่ยถูก แบนไปแบบอัตโนมัติอะ <laughs> เขาก็เลยต้อง adapt ใหม่ กลายมาเป็นรุ่น alphafly แทนที่ ถูกต้องตามมาตรฐานที่กำหนดเอามาใช้แข่งโอลิมปิกครั้งนี้ได้นะคะ ก็น่าจะเป็นที่ยินดีของนักกีฬา ส่วนเรื่องที่2ที่ดีต่อใจ ขานรับธีมการแข่งขันในครั้งนี้ของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ เครื่องแต่งกายของ ไนกี้ที่ออกแบบให้กับนักกีฬาที่เขาเป็นสปอนเซอร์ในครั้งเนี้ย ผลิตจากวัสดุ เหลือใช้จ้า อย่างเช่นแบบเศษรองเท้าเอ่ย ขวดน้ำพลาสติกเอ่ย เศษที่เหลือใช้จากการเย็บ ในการผลิตเสื้อผ้า คอลเลกชันให้นักกีฬาใช้ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งแบบโหก็เจ๋งมากอะคือ ใช้ของเหลือใช้ โดยที่คุณสมบัติอันดีงามของมันยังอยู่ มีความบางเบา ใส่สบาย ขับเหงื่ออะไรเงี้ย แถมพิเศษ อีกนิดนึงขึ้นมาอีกก็คือ เฉดสีของเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมินะอันนี้ก็น่าจะเหมือนกับแก้วน้ำเราสมัยก่อนนะ มีสีสันมีเฉดเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิน้ำอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ แต่เรื่องที่ฮือฮามากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ที่ไนกี้ทำออกมาก็คือ เขาแจกรองเท้า ไม่ใช่รองเท้าแบบกากๆแจกมาเป็นของที่ระลึกเฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นรองเท้าดีๆคุณภาพดีๆเอาไปใช้จริงสำหรับนักกีฬาได้เลย แต่สิ่งที่พิเศษก็คือรองเท้ารุ่นนี้ไนกี้ผลิตมาโดยไม่มีโลโก้ ไม่ติดโลโก้ในของไนกี้ไม่มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้นอะด้วยความที่นักกีฬาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นพรีเซนเตอร์ไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่หรือเปล่านะแต่ก็เยอะอะที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของ เสื้อผ้าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้อะไรเงี้ยซึ่ง มันก็จะทำให้เขาอะไม่สามารถที่จะไป ใส่ของยี่ห้ออื่นได้แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันที่เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เนี้ยแต่ว่าแบรนด์เนี้ยเขาอาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ตอบสนองความต้องการของนักกีฬาคนนั้นอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติว่าเขาเป็นนักวิ่งเงี้ยแต่รองเท้าของแบรนด์ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยมันอาจจะใส่ไม่สบายหรือว่ามันอาจจะไม่ส่งเสริม performance ของเขาได้เงี้ยเขาก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันที่เขาไปใส่ของแบรนด์อื่นแต่เขาก็จะต้องแบบเอาอะไรมาปิดโลโก้ไม่ให้เห็นนะว่ามันเป็นแบบของแบรนด์อื่นอะไรเงี้ยอาจจะเอาเทปกาวมาติดหรือจะแกะโลโก้ออกหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย รวมถึงนักกีฬาที่เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ไหน เขาก็ อาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้จ้างฉันน่ะ ดังนั้นฉันก็ไม่เห็นจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้ you เลยเขาก็อาจจะเลือกแบบปิดโลโก้ แบรนด์ที่แบบสินค้าที่เขาใช้อยู่เหมือนกันไม่จ้างฉันนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้น ไนกี้อ่ะก็เลยมีไอเดียว่า งั้นฉันทำรองเท้าดีๆของฉันเนี่ย เอามาให้ใครอยากได้เอาไปเลยจ้ะคุณก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของโลโก้ด้วยไม่ต้องไปหาเทปมาปิดนู่นนี่อะไรให้ยุ่งยากด้วยหรือคุณอยากจะไปเขียนแบบ ไปเขียนว่าลวดลายอะไรเพิ่มเติมอะไรที่รองเท้าเนี่ยตามสบายเลยแล้วไนกี้ทำอย่างเงี้ยได้อะไรขึ้นมา แต่จริงๆแล้วถ้าจะย้อนประวัติกันไปดูเนี่ยจะพบว่า ไนกี้เนี่ยเขาเป็น พันธมิตรเขาเป็น แบรนด์ที่อยู่เคียงข้างกับนักกีฬาเนี่ยเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเนี่ยนานนมแล้วคือไม่ใช่แค่แบบเป็น partner ที่มุ่งทางธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าเขาอะเป็นไม้เบื่อไม้เมาต่อสู้กับสมาคมกีฬาทั้งหลายแหล่เพื่อจะเรียกร้องสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับนักกีฬามานมนานแล้ว จนแบบเขาได้ใจนักกีฬาแล้วมาถึงส่งต่อมาถึงแบบแฟนคลับต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ไนกี้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยเขาก็ผลิตแบบของดีมีคุณภาพออกมาขายนี่แหละมันก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะของไนกี้ก็ดีของยี่ห้ออื่นก็ดีเหมือนกันนะงั้น ไนกี้เขาก็มีมุมมองที่แตกต่างไปว่า เฮ้ยถ้ามาแข่งคุณภาพกันเนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละ ต้องมาสร้าง branding ดีกว่า แทนที่แบบจะมาคนอยากจะซื้อเสื้อผ้ามาซื้อรองเท้ากีฬาเงี้ย จะมานึกถึงคุณภาพก็มีตั้งหลายแบรนด์ให้นึกถึงอ่ะ ดังนั้นทำยังไงให้เขาแบบอยากจะซื้อ เครื่องแต่งกายกีฬาแล้วนึกถึงไนกี้ฉันซื้อเพราะมันคือไนกี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไนกี้เขาไปเอาไมเคิลจอร์แดนนะมาเป็น partner ด้วยซึ่งต้องถือว่าเขาแบบตาแหลมมากเพราะเขาไปดึงจอร์แดนนะมาเซ็นสัญญาร่วมด้วยตั้งแต่ตอนที่จอร์แดนเขายังเป็นแค่ นักกีฬาของมหาลัยนอร์ทแคโรไลนาคือยังไม่ได้เล่นอาชีพเลยนะทางผู้ก่อตั้งไนกี้เนี่ยไปเห็นแววตอนเล่นทีมของมหาลัยแล้วก็แบบเฮ้ยออร่าแบบเข้าตามากคนนี้วันหน้ามันต้องดังแน่เลยแล้วถึงแม้ว่าตอนนั้นจอร์แดนจะยังไม่ได้แบบไปเล่นอาชีพแต่ว่าก็ได้รับการ draft เข้าไปเล่น NBA ละ นั่นแหละซึ่งก็ ไนกี้ก็ ซื้อหวยถูกเลยล่ะ จอร์แดนก็แบบดังเป็นพลุแตกพลุปีใหม่ของทุกชาติรวมกันเลยล่ะ <laughs> จอร์แดนก็ดังขึ้นมาจริงๆโหเหมือน ไนกี้มีป้ายโฆษณาเคลื่อนที่อะไปกับจอร์แดนทุกแห่งทุกหนน่ะ สมาคมกีฬาต่างๆ NBA เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ชื่อเสียงของนักกีฬาในการ เรียกคนดูในการสร้างรายได้แต่ว่านักกีฬาไม่ได้อะไรซึ่งไนกี้เนี่ยก็ไปแบบตบตีกับสมาพันธ์ต่างๆที่แบบว่าเฮ้ยยูได้ประโยชน์จากนักกีฬายูควรจะต้องแบบ แชร์ผลประโยชน์ผลกำไรต่างๆอ่ะคืนกลับไปให้เขาด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดปี 1992มี โอลิมปิกที่บาร์เซโลนา อยู่ดีๆไนกี้ก็โดนแบน ไม่สามารถเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการไม่สามารถมีส่วนร่วมในโอลิมปิกครั้งนั้นได้ ปกติอะ ไนกี้ก็ขายของที่สเปนมาตั้งนมนานแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยอยู่ดีๆปีนั้นก็มางานเข้าซะงั้นนะคะว่าแบบว่าละเมิดลิขสิทธิ์ชื่อนี้มันมีคนแบบจดทะเบียนอยู่แล้วในสเปนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็สุดท้ายก็แบบถูกแบนไป ในโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาครั้งนั้นสุดท้ายก็คือเขาก็ ประท้วงเงียบ วันที่ Dream Team เขาขึ้นรับรางวัลเนี่ยก็เอาธงของอเมริกาพาดบ่าไว้บางยี่ห้อ ของแบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์แทนไนกี้นะหรือ member ของทีมบางคนเนี้ยก็ รูดซิปเสื้อเพราะมันเป็นแจ็คเก็ตไงในวันที่รับเหรียญนะเขาก็รูดซิปลงมาเยอะๆแล้วก็แบบเปิดผ้าเนี่ยให้มันบังโลโก้ไว้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนร่วมใจไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับไนกี้นะคะแต่ว่าทุกคนเห็นถึงสิ่งที่ไนกี้ร่วมต่อสู้เพื่อเขามาดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ไนกี้ถูกแบนครั้งเนี้ย มันไม่โอเคมันไม่แฟร์โอ้โห มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ไนกี้ซื้อใจนักกีฬาได้จริงๆ คงจะเป็นแบบเส้นทางของ ไนกี้ที่ ไม่ใช่แค่แบบ ทำธุรกิจแบบเอาเงินเข้ามาอย่างเดียว แต่ว่าเขาคำนึงถึง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาในทุกๆภาคส่วนด้วยนักกีฬาที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเนี้ยแรงงานที่ผลิต สินค้าให้เขาเขาก็เข้าไปดูแลไม่ว่าจะผลิตที่ประเทศไหนเขาก็ไปดูเรื่องของค่าแรงเรื่องของการจ้างงานเนี่ยต้องไม่กดขี่นะอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่เขานำมาแบบผลิตสินค้าที่ ไม่ใช่ว่าแบบคุณภาพดีอย่างเดียวแต่ว่าก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไนกี้เขาผลิตของดีๆอย่างนี้ออกมานะคะ นี่ก็คงจะทำให้ไนกี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของ เครื่องแต่งกายกีฬาในทุกวันนี้นะคะ โอเค งั้นจากนี้ไปเราก็ ตั้งตารอเชียร์ ชาติอะไรก็ตามที่เราเป็น FC อยู่นะคะกีฬาอะไรก็ตามนะคะก็จะได้หลับได้นอนกันไหมก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็อาริงาโตไซโยนารามาตาเน